บทที่สิบเอ็ด ความจริง วันนี้เพลิงได้ไปรับมินตาที่บ้าน เพื่อไปลองชุดแต่งงานที่ร้านของน้ำฟ้า พอไปถึง เพลิงก็เห็นอาโปเดินคู่เคียงกันมากับคุณภัควัฒน์ มินตาเมื่อเห็นทั้งคู่เดินมาด้วยกันก็เอ่ยปากชม อุ๊ย เป็นคู่ที่น่ารักจัง เพลิงคิดเหมือนมินตาไหมคะ ภัควัฒน์ไปรับอาโปไปทานข้าว และซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า แต่ก่อนที่จะไปทานข้าว อาโปขอมาเอาเอกสารข้อมูลชุดที่ลูกค้าสั่งที่ร้านก่อน ดังนั้นภัควัฒน์เลยขับรถมาส่งอาโปที่ห้องเสื้อ วันนี้อาโปมาในลุคค่อนข้างสบาย สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน กางเกงยีนขาดขาดรัดรูป สวมรองเท้าผ้าใบสีสันน่ารักสดใส ดูแล้วเหมือนเด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ทั้งๆที่อาโปอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว โอ้ อาโปครับ เดี๋ยวก่อน ภควัฒน์เหลือบไปเห็นเชือกรองเท้าผ้าใบของอาโปหลุด ก็เลยจะผูกเชือกรองเท้าให้ ขออนุญาตครับ ภควัฒน์ย่อตัวลงก้มผูกเชือกรองเท้าให้อาโป จังหวะพอดีกับที่เพิงและมินตาเดินเข้ามาที่ร้านเสื้อ สวัสดีค่ะคุณภควัฒน์ สวัสดีค่ะคุณอาโป สวัสดีครับคุณเพิง สวัสดีครับคุณมินตา ว้าว น่ารักจังเลยคู่นี้ เอ๊ะ สงสัยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะ มินตาเอ่ยปากแซว พอเห็นว่าภควัฒน์ดูแลเอาใจใส่เกินกว่าจะเป็นพี่น้อง หรือว่าจะมาดูชุดแต่งงานคะ มินตาถามเพื่อหยั่งเชิง กำลังรอคุณอาโปใจอ่อนอยู่ครับ ภควัฒน์ตอบยิ้มยิ้ม สวัสดีค่ะ เสียงน้ำฟ้ากล่าวทักทายลูกค้า เชิญคุณเพิงกับคุณมินตามาลองชุดได้เลยค่ะ อ้าว วันนี้อาโปเข้าร้านเหรอ ดีเลย มาช่วยดูชุดแต่งงานให้คุณเพิงกับคุณมินตาหน่อย น่าจะแก้ไขเป็นรอบสุดท้ายแล้ว คุณมินตาคะ นี่อาโป ผู้ที่ออกแบบชุดแต่งงานให้คุณกับคุณเพิงค่ะ เซอร์ไพรส์ งั้นคุณอาโปก็คือคนที่จบการออกแบบเสื้อผ้าจากฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ดีจังเลยค่ะ ใช่ไหมคะเพิง ที่มีคนเคยรู้ใจมาออกแบบชุดแต่งงานให้ หลังจากหย่าไป น้องก็ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสอย่างนั้นสินะ ถึงได้ไม่รู้เรื่องราวของน้องเลย คนเคยรู้ใจ ตอนนี้น้ำฟ้าเหมือนน้ำท่วมปากสงสารอาโปจับใจ อ้อ ก็คุณอาโปกับคุณเพิงเคยแต่งงานกัน แต่ก็หย่ากันไปแล้ว หย่ากันได้กี่ปีแล้วนะคะเพิง สองหรือสามปี วันนี้อาโปคงไม่สะดวกนะน้ำฟ้า พี่วัดมาส่ง เดี๋ยวขอเข้าไปเอาเอกสารที่ห้องของน้ำฟ้าแล้วก็จะออกไปเลย พอดีมีธุระที่ต้องไปทำต่อ อาโปพูดกับน้ำฟ้าเสร็จก็หันไปบอกภควัฒน์ พี่วัดครับ รออาโปสักครู่นะครับ ขอเข้าไปเอาของก่อน อาโปหันไปบอกพี่คนที่มาด้วย ครับ เชิญตามสบาย ไม่ต้องรีบนะครับ งั้นคุณทั้งสองเชิญเข้าไปที่ห้องลองชุดก่อนเลยค่ะ น้ำฟ้า เอ่ยบอกให้พนักงานนำทางว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวไปลองชุดแต่งงาน ส่วนคุณภควัตเชิญนั่งรอสักครู่นะคะ น้ำฟ้าพูดจบก็เดินตามอาโปไปในห้องทำงาน แก ฉันขอโทษนะ ตอนที่ฉันรับงาน ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเพิงเป็นสามีเก่าแก และฉันก็ไม่รู้อีกว่าคุณมินตาเป็นชู้รักของสามีเก่าแก อืม ไม่เป็นไร เออ เจ็บมากไหมวะ ตอนนั้น เจ็บสิ เจ็บมากๆ เจ็บเพราะเป็นส่วนเกินของคนอื่น เฮ้ย อย่าร้องไห้ดิ ฉันใจไม่ดีนะ ปกติไม่ว่าเรื่องอะไร ฉันไม่เคยเห็นแกร้องไห้เลย ทำไมโลกมันกลมอย่างนี้วะ ร้านอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่ไปตัดชุด ดันมาเจาะจงตัดชุดนี้ แถมแกเป็นคนออกแบบชุดแต่งงานให้อีก ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ น้ำฟ้าพูดด้วยความรู้สึกผิด ช่างมันเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว ฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงๆ แต่แกกำลังร้องไห้ เพิงนิ่งเงียบ ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังเรื่องที่อาโปกับน้ำฟ้าคุยกัน เพียงแต่ตั้งใจจะเดินมาเข้าห้องน้ำ แต่ทางที่เดินไปเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านออฟฟิศของน้ำฟ้า สี่ปีที่เราหลงรักเขาข้างเดียว กับอีกสามปีที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน สุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายรักเขาข้างเดียวเหมือนเดิม ขนาดตอนหย่ากัน เขายังไม่เคยจะสนใจหรือตามหาเราเลย มันก็ควรพอแล้วปะ แล้วคุณเพิงเขารู้เรื่องน้องวินหรือเปล่า เพิงตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินน้ำฟ้าพูดถึงเขากับน้องวิน พี่เพิงไม่รู้และจะไม่มีวันรู้ว่าน้องวินเป็นลูกของเขา นี่ไม่ใช่ว่าแกจะเอาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นอีกนะ สงสารลูกเถอะ ลูกยังเล็กมาก อาโปอึ้งกับคำถามของเพื่อน หนีหรอ ไม่หนีหรอก และตอนนี้น้องวินกำลังมีความสุข แกอย่าหนีไปไหนนะ น้ำฟ้าเอามือไปจับไหล่ของอาโป นะ ฉันขอร้อง เพิงอึ้ง เรื่องที่เขาสงสัยว่าน้องวินเป็นลูกของใคร อาโปแต่งงานกับใคร คราวนี้ไม่จำเป็นต้องสืบแล้ว เขาคือพ่อของน้องวิน และน้องวินก็เป็นลูกของเขา โง่เอง เขาช่างโง่จริงๆ ลูกของตัวเองแท้ๆก็ยังไม่รู้ ยังแปลกใจอยู่เลย ว่าจู่ๆทำไมน้องวินถึงอยากให้เขาอุ้ม ที่แท้ ลูกเขายังรู้เลยว่าเขาเป็นพ่อ แต่ตัวเขาเองกลับไม่รู้อะไรเอาเสียเลย เพิงค่อยๆเปิดประตูและเดินเข้าไปข้างในอย่างช้าๆ พี่เพิง คุณเพิง อโปเป็นเรื่องจริงใช่ไหม บอกพี่มา น้ำฟ้า เรากลับก่อนนะ พี่วัดรออยู่ข้างนอก อาโปพูดจบก็รีบวิ่งออกไปจากห้อง เดี๋ยวอาโปคุยกับพี่ก่อน เพิง เพิงคะ มีอะไรกันหรือเปล่า ทำไมถึงวิ่งตามคุณอาโปออกไปคะ เพิงที่ได้ยินเสียงของมินตาก็หยุดลง ไม่มีอะไรครับ พอดีน้องเขาลืมของไว้ข้างใน ผมเลยตะโกนเรียกให้เขากลับมา แต่ไม่ได้ยินก็แล้วไปครับ แล้วเรื่องชุดแต่งงานเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกลางวันกันต่อนะคะ แล้วค่อยกลับบ้าน ได้ครับ เมื่อทานข้าวกลางวันเสร็จ เพิงได้ขับรถไปส่งมินตาที่บ้าน แต่ไม่ได้นั่งพัก เพราะเพิงรีบขอตัวกลับก่อน เพื่อที่จะเข้าไปทำงานในบริษัทต่อ ขณะที่กำลังจะขับรถออกไป เพิงเหลือบเห็นว่ามินตาลืมของเอาไว้ที่หลังรถ ก็เลยหยิบเอาออกมาเพื่อจะเอากลับไปให้มินตา เพิงเดินย้อนกลับไปบ้านของมินตาอีกครั้ง พอไปถึงในบ้าน เพิงได้ยินเสียงคนสองคนกำลังคุยกันด้วยเสียงที่ดังลั่น คนหนึ่งเขาจำได้ดีว่าเป็นเสียงของมินตาว่าที่เจ้าสาวของเขา อีกคนคือเสียงว่าที่พ่อตาที่กำลังคุยเรื่องบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ แกนี่ทำอะไรชักช้าไม่ได้เรื่อง เสียงพ่อของมินตากล่าวเชิงตำหนิลูกสาว พ่อคะใจเย็นๆก่อน นี่ก็ใกล้ถึงวันแต่งงานแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ รู้ไหม บริษัทของเราใกล้จะล้มละลายเต็มที ฉันหาเงินมาใช้หนี้แทบไม่ทัน พ่อของมินตายังคงพูดเสียงดัง เพิ่งหย่ากับเมียเก่ามาหลายปีแล้ว แทนที่จะหย่าแล้วแต่งใหม่ทันที นี่ใช้เวลาตั้งสามปี แกรู้ไหมเจ้าบ่าวตัวดีของแก ไปบ้านเมียเก่าเกือบทุกวัน ไปบ่อยมากกว่าบ้านของแกที่เป็นว่าที่เจ้าสาวอีก แกมาชักช้า อย่างนี้แผนการที่เราวางไว้มันก็จะพังหมด ว่าพาง คุณพ่อของมินตาก็ทุบโต๊ะด้วยความโกรธที่ลูกสาวทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ แล้วพ่อจะให้มินตาทำยังไงคะ ทุกวันนี้เพิงก็แทบจะไม่แตะต้องตัวมินตาเลย แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเข้าใกล้ยังไม่ได้ อ้างบอกว่าเหม็น แล้วแกพอจะหยิบยืมเงินว่าที่เจ้าบ่าวของแกมาบ้างได้ไหม ตอนนี้ฉันไม่มีที่ให้ยืมแล้ว โดยบริษัทของมินตาประสบปัญหาการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้พ่อของมินตาจำเป็นต้องไปหยิบยืมคนอื่นมา เพื่อนำเงินมาพยุงธุรกิจครอบครัวให้อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ ทำทุกทางเพื่อให้ได้เงินมา ถึงขนาดขายมินตาให้กับเจ้าหนี้คนอื่น เพื่อเป็นการจ่ายดอกเบี้ย ถ้าแกไม่มีปัญญาจัดการได้ ฉันจะเป็นคนจัดการเอง ถึงตอนนี้ถ้าให้เขาต้องกำจัดใครสักคน เพื่อที่จะไม่ให้เป็นอุปสรรคขัดขวางก่อการแต่งงานของเพลิงกับมินตา ลูกชายคนเล็กของตระกูลนู้น เมียเก่าของเพลิง ฉันจะจัดการให้ พ่อคะ ไม่ได้นะคะ ตระกูลพงษ์พิทักษ์สกุล ไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรได้ง่ายๆ มินตาลองห้ามพ่อ ก่อนที่พ่อจะคิดทำอะไรที่เป็นผลเสียแก่ครอบครัว อาโปไม่ใช่คนที่จะจัดการง่ายๆ ถ้าทำพลาดไป ตระกูลของมินตาคงไม่มีที่ให้ยืนในสังคม หรือมีที่ให้อยู่ในประเทศไทยแน่นอน ดังนั้นทางที่ดีไม่ควรจะไปยุ่งกับคนตระกูลนี้ และเธอจะพยายามไม่ให้การแต่งงานนี้เกิดขึ้นให้ได้ เพลิงช็อกเป็นครั้งที่สองของวัน เขาเลยจะเอาของที่มาคืนวางไว้บนโต๊ะ แล้วหันหลังกลับไปอย่างเงียบๆ จบบทที่สิบเอ็ด